รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ ร่วมกับ บริษัทร่วมมือร่วมใจจำกัด เสนอ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป มั่นใจว่าจะต้องเคยได้ยินเพลงนี้กันมาแล้วอย่างแน่นอน ผลงานของค่ายเพลงอโซนาที่ออกอัลบั้มเที่ยวเขาดิน เพลงเด็กที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และทำสถิติครองใจเยาวชนและผู้ปกครองมากที่สุดในปีพ.ศ. 2522 ด้วยคำร้อง ทำนอง ทำได้อย่างน่ารักน่าชัง อีกทั้งการเรียบเรียงเสียงประสานที่ลงตัวในรูปแบบที่ชวนฟัง ร้องตามได้ง่าย และที่นี่ก็คือสถานที่ที่ I Love History จะพาไปทำความรู้จักกันครับ ชื่อของเขาดินวนาหรือสวนสัตว์ดุสิตเป็นสถานที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครที่ยากแก่การลืมเลือน เป็นสถานที่ที่น่าจดจำและน่าประทับใจมาเนิ่นนานกว่า 70 ปี ตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ถ้าจะกล่าวว่าเขาดินวนาแห่งนี้คือสวนสาธารณะที่เป็นปอดแห่งแรกของคนกรุงเทพมหานครก็คงจะไม่ผิดความจริง อดีตการอันยาวนานที่ผ่านพ้นไปนั้น บางช่วงเวลาได้ก่อกำเนิดสถานที่สำคัญขึ้นหลายแห่ง ซึ่งเขาดินก็เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญดังกล่าวเหล่านั้นด้วย ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2438 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงมีพระราชดำริให้สร้างพระราชอุทยานขึ้นในสยามตามแบบอย่างของนานาอารยประเทศ ที่พระองค์เคยเสด็จประพาสไปทอดพระเนตรมา และบริเวณที่ราบด้านตะวันออกของพระราชวังดุสิตเป็นที่เหมาะสมที่พระองค์ทรงโปรดปราน การสร้างพระราชอุทยานเริ่มด้วยการขุดสระน้ำขนาดใหญ่ รวมทั้งการขุดคูคลองระบายน้ำ ทำถนนเชื่อมตัดผ่านจากคลองเปรมประชากรเข้าไปโดยรอบหลายเส้นทาง ดินที่ขุดขึ้นมาได้นำมาใช้ในการถมเนินและปลูกต้นไม้ เรียกว่าเขาดิน จึงทำให้บริเวณเวิ้งน้ำในพระราชอุทยานแห่งนี้เกิดเป็นเกาะแก่งต่างๆมากมาย พันไม้ขนาดใหญ่ที่ทรงปลูกไว้ตั้งแต่ตอนนั้น สร้างขึ้นเป็นสวนพฤกษชาติสำหรับส่วนพระองค์ เรียกว่าวนา รวมอาณาเขตส่วนนี้ทรงโปรดเรียกว่าเขาดินวนา
ก็สวนสัตว์ดุสิตนะคะก็เดิมเป็น สวนพฤกษศาสตร์ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่5นะคะแล้วก็ พระองค์เนี่ยในสมัยอดีตนะคะทรงโปรดให้ขุดสระน้ำบริเวณนี้นะคะก็ขึ้นมานะคะดินบางส่วนเนี่ยเราก็จะนำไปกองไว้ที่สวนอัมพรนะคะแล้วก็อีกบางส่วนก็จะมากองไว้เนินดินฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเนินดินเล็กๆนะคะก็ พระองค์ทรง ให้ปลูกต้นไม้นะคะต้นไม้นานาพันธุ์บนเขาดินวนาตรงนู้นนะคะก็ จะมี ท่านชายค่ะปินวณิมานะคะก็เป็นพระสหายของพระองค์ก็เสด็จมาปลูกต้นสักทองนะคะก็ต้นสักทองต้นนี้จะมีอายุประมาณ110กว่าปีแล้วค่ะแล้วก็ศาลากลางน้ำตรงที่เห็นอยู่นะคะด้านหลังก็จะเป็น ศาลาทรงงานของพระองค์สมัยก่อนค่ะ เปิดสวนสัตว์เนี่ยค่ะเป็นทางการในวันที่ 18 มีนา 2481 ค่ะก็เป็นสวนสัตว์ดุสิตจนถึงวันนี้เป็นต้นมา
และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานกวางดาวและย้ายสัตว์บางชนิดเช่นจระเข้ลิงจากสวนสลานรมมาไว้ที่เขาดินวนาและได้ขอให้ทางสำนักพระราชวังส่งช้างหลวงมาให้ประชาชนได้ชมในวันอาทิตย์ จากนั้นเทศบาลนครกรุงเทพจึงเปิดสวนดุสิตให้ประชาชนเที่ยวชมและพักผ่อนหย่อนใจอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2481 และให้เรียกสวนดุสิตนี้ว่าสวนสัตว์ดุสิต ถือเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยจนมาถึงพ.ศ. 2497 จึงได้จัดตั้งเป็นองค์การสวนสัตว์ซึ่งอยู่ภายในสวนสัตว์ดุสิต
ก็วัตถุประสงค์ของเราก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ข้อหลักๆนะคะจะเป็นเรื่องการ เพาะขยายพันธุ์สัตว์นะคะแล้วก็ เป็นแหล่งให้ศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจค่ะแล้วก็ รวบรวมสัตว์ที่เกือบจะใกล้ๆสูญพันธุ์ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วดูลูกบอลจะนับแล้วนะ1 2 3ไปเลย เตะกอไทย โอ้โห แน่นอนมาก